สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับพบกับ Anews Time วันอาทิตย์ที่ 14 สิงหาคม 2565 นะครับ คลิปนี้แอดมินนำมติคณะกรรมการประชารัฐสวัสดิการนะครับ มารายงานให้กับท่านผู้ชมได้รับทราบนะครับ ซึ่งเป็นการเปิดเผยรายละเอียดโดย นายพรชัยธีระเวชผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังนะครับ ในฐานะ โฆษกกระทรวงการคลังได้เปิดเผยเอาไว้ในช่วงวันพฤหัสบดี ที่ผ่านมานะครับ รายละเอียดเป็นอย่างไรนะครับ แต่ละประเด็นทั้งเรื่องของการ วันที่ช่วงเวลาของการเปิดรับลงทะเบียนนะครับ ช่องทางการลงทะเบียน รวมถึงการรับลงทะเบียนในช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์ แล้วก็วันหยุดราชการด้วย วันประกาศผลนะครับ ผ่านไม่ผ่านจะต้องดำเนินการอย่างไร การยื่นอุทธรณ์นะครับ รวมไปถึงคุณสมบัติของผู้ลงทะเบียนทั้ง 8 ข้อ ซึ่งไอ้ คุณสมบัติตรงนี้แหละครับ ที่จะเป็นตัวชี้วัดว่าท่านจะผ่านหรือไม่ผ่านนะครับ แล้วก็การใช้สิทธิ์นะครับบัตรสวัสดิการใหม่ซึ่งจะใช้ผ่านบัตรประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดกับคนเดิมที่ใช้สิทธิ์ ผ่านบัตรเดิมเนี่ยนะครับจะใช้สิทธิ์กัน ได้ถึงเมื่อไหร่นะครับสำหรับบัตรเก่าแล้วบัตรใหม่จะเริ่มกันเมื่อไหร่นะครับ ไปดูไทม์ไลน์โดย มติของคณะกรรมการ ประชารัฐสวัสดิการ ซึ่ง มีการเปิดเผยข้อมูลเอาไว้นะครับในเพจ ของกระทรวงการคลังนะครับเพจ Facebook เดี๋ยว ท่านผู้ชมฟังจบหรืออาจจะเปิดนะครับเปิด หน้าของข้อมูลจากกระทรวงการคลัง พร้อมกับฟังที่แอดมินรายงานเน้นย้ำไปพร้อมๆกันก็ได้นะครับ ขออนุญาตทวนอีกรอบหนึ่งแอดมินเคยนำมารายงานแล้วเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมานะครับ วันนั้นจัดรายการสดด้วย ไปเริ่มกันเลยนะครับ ขออนุญาตนำรายละเอียดมาประกอบเพื่อความ ถูกต้องของข้อมูลอ้างอิงนะครับ ทางด้านของนายพรชัยธีระเวชนะครับผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังนะครับ ท่านได้เปิดเผยเมื่อวันที่ 11 สิงหาคมที่ผ่านมานะครับ ว่าทางด้านของนายสันติพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังในฐานะ ประธานคณะกรรมการประชารัฐสวัสดิการเพื่อเศรษฐกิจฐานรากและสังคมนะครับ ได้ประชุมคณะกรรมการกันครั้งที่ 4/2565 ระยะเวลาในการดำเนินโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี 2565 โครงการนะครับ ซึ่งมีไทม์ไลน์ดังต่อไปนี้นะครับ ไล่เรียงกันทีละข้อเลย เรื่องแรก นะครับก็คือระยะเวลาในการเปิดลงทะเบียน ของโครงการประชารัฐสวัสดิการนะครับ จะเริ่มเปิดรับลงทะเบียนในวันที่ 5 กันยายนนะครับ ซึ่งตรงกับวันจันทร์นะครับ วันจันทร์ที่ 5 กันยายน ไปสิ้นสุดเอาวันพุธที่ 19 ตุลาคม 2565 นะครับ กรอบระยะเวลา 45 วัน นะครับวันที่ทราบกันแล้วนะครับ ทีนี้เรื่องของช่องทางการลงทะเบียนนะครับมี2ช่องทางหลักก็คือ 1 ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ ซึ่งการลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์นั้นนะครับเหมาะสำหรับท่านที่ไม่มีครอบครัวซึ่งท่านสามารถลงทะเบียนเองได้ที่บ้านลงให้ตนเองก็ได้ลงให้ ผู้สูงอายุผู้ป่วยติดเตียงลงให้คนอื่นที่ไม่มีสมาร์ทโฟนได้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับคนที่ไม่มีครอบครัว แต่คนที่มีครอบครัวถามว่าลงทะเบียนทางเว็บไซต์ได้หรือไม่ก็ลงได้แต่ท้ายที่สุดแล้วท่านต้องเอาเอกสารส่วนตัวไปยืนยันไปแสดงที่หน่วยรับลงทะเบียนอีกซึ่งมันก็ไม่จบนะครับมันไม่จบในทีเดียวก็ไม่แนะนำ นะครับ แล้วก็ ช่องทางที่2นะครับเป็นช่องทางคือหน่วยรับลงทะเบียนนะครับซึ่งมีสาขาทั่วประเทศท่านผู้ชมอยู่พื้นที่ไหนสามารถเดินทางไปที่ใกล้ที่สุดไม่ต้องเดินทางกลับภูมิลำเนาของตัวเองนะครับไม่ต้องเดินทางข้ามจังหวัดใกล้พื้นที่ไหนไปลงทะเบียนที่นั่นนะครับซึ่งก็จะมี หลักๆเลยนะครับสำนักงานคลังจังหวัดทั้ง76จังหวัดทั่วประเทศ ที่ว่าการอำเภอทุกแห่งทั่วประเทศสำนักงานเขตกรุงเทพมหานครทุกเขตสำนักงานเมืองพัทยา สาขาของธนาคารธกส. ทุกแห่งทั่วประเทศสาขาของธนาคารออมสินทุกแห่งทั่วประเทศ แล้วก็สาขาของธนาคารกรุงไทยทุกแห่งทั่วประเทศเช่นกันนะครับนี่คือจุดรับลงทะเบียนทั้งหมดนะครับ2ช่องทางซึ่งหน่วยรับลงทะเบียนที่แอดมินไล่มาเป็นส่วนราชการนั้น แล้วก็ธนาคารของรัฐเนี่ยเหมาะสำหรับคนที่มีครอบครัวนะครับคือไปแล้วสามารถสอบถามเจ้าหน้าที่ได้ซึ่งหน่วยรับลงทะเบียนถามว่าคนไม่มีครอบครัวไปได้ไหมคำตอบก็คือไปได้เช่นเดียวกันท่านอาจจะได้ความรู้จากเจ้าหน้าที่สอบถามเจ้าหน้าที่รายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับแต่ อาจจะมีปัญหาเรื่องของการต่อคิวนะครับซึ่งก็เราไม่สามารถกำหนดได้ว่าวันไหนคนจะไปเยอะคนจะไปมากคนจะไปน้อยนะครับทีนี้ <coughs> ในช่วงระหว่างวันทำการนะครับจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยถ้าไม่ใช่วันหยุดนะครับเป็นวันทำราชการวันเปิดราชการเนี่ยนะครับก็จะเปิดทุกวัน ทีนี้มติของคณะกรรมการประชารัฐเนี่ยนะครับมีการกำหนดเอาไว้ด้วยว่าช่วงเวลาของการเปิดรับลงทะเบียนนะครับหากตรงกับวันเสาร์อาทิตย์หรือวันหยุดราชการ ให้หน่วยรับลงทะเบียนแต่ละแห่งพิจารณากันเอาเองครับว่าจะเปิดหรือไม่เปิดอันนี้ไม่ได้เป็นข้อบังคับแต่ที่นี่แน่ๆนะครับวันทำการคือจันทร์ถึงศุกร์ถ้าไม่มีวันนักขัตฤกษ์อะไรมาคั่นนะจันทร์ถึงศุกร์อันนี้เปิดรับลงทะเบียนทุกวันในวันและเวลาราชการแต่ถ้าตรงกับเสาร์อาทิตย์หรือวันหยุดราชการวันนักขัต ก็ให้หน่วยรับลงทะเบียนแต่ละแห่งพิจารณากันเองว่าจะเปิดรับลงทะเบียนหรือไม่เปิด นะครับบางท่านอาจจะคิดว่าเอ๊ะไปวันธรรมดาคนเยอะเลี่ยงไปวันเสาร์อาทิตย์ดีหรือเปล่าแบบนี้ก็เดี๋ยวต้องรอดูนะครับต้องรอดูอันนี้ต้องสอบถามยังหน่วยรับลงทะเบียนแต่ละแห่งนะครับ ต่อมาครับข้อที่ 2 เป็นหัวข้อใหญ่นะครับการประกาศผลครับ การประกาศผลการตรวจสอบคุณสมบัติของผู้ลงทะเบียนนั้นนะครับกระทรวงการคลังจะประกาศผลการตรวจสอบคุณสมบัติของผู้ลงทะเบียนภายในเดือนมกราคมหรือมกราคม 2566 เห็นไหมครับ ในเดือนมกราคม 2566 จะเป็นช่วงของการประกาศผล ก็ชัดเจนนะครับว่าบัตรเก่าใช้ได้ถึงเมื่อไหร่นะเดี๋ยวจะสรุปให้ทิ้งท้ายตอนนี้ กระทรวงการคลังจะประกาศผลการตรวจสอบคุณสมบัติของผู้ลงทะเบียนนะครับภายในเดือนมกราคม 2566 ผ่านทางเว็บไซต์ ซึ่งแน่นอนครับชื่อเว็บไซต์ก็คือบัตรประชารัฐ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ แล้วก็ mof.go.th นะครับเดี๋ยวมันมีลิงก์เอาไว้แต่ว่าตอนนี้ลิงก์ของเว็บไซต์เนี่ยยังไม่เปิดเป็นทางการท่านผู้ชมกดเข้าไปก็จะขึ้นว่าไม่พบเว็บไซต์ก็เดี๋ยวรอใกล้วันก่อนนะครับ ซึ่ง รายละเอียดของการประกาศผลนะครับเมื่อเราเข้าไปตรวจสอบเมื่อมันมีการประกาศผลในช่วงเดือนมกราคมแล้ว ก็มีรายละเอียดแจ้งให้ทราบ นะครับมีรายละเอียดแจ้งให้ทราบ 2.1 สำหรับผู้ลงทะเบียนนะครับ ที่เข้าไปตรวจสอบแล้วผลปรากฏว่าผ่านคุณสมบัติของโครงการ ประชารัฐสวัสดิการหรือสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยนะครับ ท่านจะต้องไปยืนยันตัวตนด้วยบัตรประชาชนนะครับเพื่อเข้าร่วมโครงการที่ธนาคารของรัฐ 3 แห่งแห่งใดแห่งหนึ่งนะครับก็ประกอบไปด้วยธกส.ออมสินหรือที่ธนาคารกรุงไทยนะครับแห่งใดแห่งหนึ่งเมื่อตรวจสอบสิทธิ์ผ่าน ตรวจสอบปุ๊บผ่านก็ไปดำเนินการ นะครับ โดยสามารถยืนยันตัวตนได้ตั้งแต่วันที่ประกาศผลการตรวจสอบคุณสมบัติช่วงเดือนมกราคม 2566 เห็นไหมครับ กระทรวงการคลังจะใช้คำว่าช่วงเดือนมกราคม 2566 เพราะฉะนั้น ขึ้นต้นเดือนมกราคม 66 ไปท่านผู้ชมเข้าไปตรวจสอบในเว็บไซต์ถ้าผ่าน ขึ้นสีเขียวอาจจะต้องสีเขียวแล้วนะขึ้นว่าผ่านท่านผู้ชมก็เอาบัตรประชาชนหาเวลาว่างไปนะครับไปดำเนินการได้เลยในช่วงเดือนมกราคมเพื่อยืนยันการเข้าร่วมโครงการนะครับถ้าท่านไม่ไปทำขั้นตอนนี้ท่านก็ไม่สามารถใช้สิทธิ์ได้นะครับเน้นย้ำกันก่อนนะถ้าท่านตรวจสอบสิทธิ์ผ่านแล้วท่านไม่เอาบัตรประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดไปยืนยันตัวตนที่ธนาคารของรัฐ3แห่งแห่งใดแห่งหนึ่งเนี่ยภายในระยะเวลาที่กระทรวงการคลังเขากำหนด เมื่อเขาประกาศเริ่มใช้สวัสดิการใหม่เมื่อไหร่เนี่ย ถ้าท่านยังไม่ไปยืนยันตัวตนเนี่ยท่านจะใช้สิทธิ์ไม่ได้นะครับไม่ใช่ว่าบัตรประชาชนเพียวๆเนี่ยจะใช้อะไรก็ได้ไม่ใช่นะครับจะต้องมีการผ่านกระบวนการเสียบเข้าเครื่องรูดของธนาคารต้องมีการกำหนดนะครับว่าสามารถทำอะไรได้ในบัตร ประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดนั้นบ้างจะต้องมีข้อกำหนดร่วมกัน นะครับอันนี้เตือนให้ทราบสำหรับคนที่ผ่านต้องยืนยันตัวตนนะครับ ต่อไปครับสำหรับผู้ที่เข้าไปตรวจสอบสิทธิ์ในเว็บไซต์ในช่วงเดือนมกราคมผลปรากฏว่าไม่ผ่านครับเมื่อท่านไม่ผ่าน กระทรวงการคลังก็ยังไม่ใจร้ายครับอาจจะมีความผิดพลาดในเรื่องของการตรวจสอบก็สามารถดำเนินการยื่นเรื่องอุทธรณ์ได้นะครับซึ่งการอุทธรณ์นั้นหลักๆเลยคือสามารถยื่นผ่านเว็บไซต์ที่ลงทะเบียนนั่นแหละครับ ยื่นผ่านเว็บไซต์หรือช่องทางที่กระทรวงการคลังจะกำหนด ซึ่งก็อาจจะหมายถึงไปยื่นคลังจังหวัดสมมติคล้ายๆกับตอน ร้องทุกข์ของโครงการเราไม่ทิ้งกันนะครับคล้ายๆคล้ายๆแบบนั้น นะครับ ถามว่าแล้วอุทธรณ์ได้ตั้งแต่เมื่อไหร่ก็เหมือนกันครับอุทธรณ์ได้ตั้งแต่วันที่ประกาศผลการตรวจสอบคุณสมบัติช่วงเดือนมกราคม 2566 เช่นกัน ก็คือเหมือนกับคนที่ผ่านนั่นแหละคือพอขึ้นเดือนมกราคมมาปุ๊บนะครับเราก็เข้าไปตรวจสอบสิทธิ์ นะครับเมื่อเข้าไปตรวจสอบสิทธิ์แล้วผลปรากฏว่าไม่ผ่านก็เข้าไปในเว็บไซต์เข้าไปยื่นอุทธรณ์นะครับก็ ระบบเขาให้ทำอะไรก็ทำเตรียมเอกสารอะไรเพิ่มเติมก็ทำ นะครับหรือถ้ามีช่องทางไหนที่ กระทรวงการคลังประกาศเพิ่มเติมนอกจากเว็บไซต์ก็เดี๋ยวรอกันอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็เมื่อไม่ผ่านก็ต้องรีบดำเนินการนะครับยื่นอุทธรณ์ ต่อมาครับเรื่องของการใช้สิทธิ์ การใช้สิทธิ์เนี่ยมีอยู่2อย่างคือใช้สิทธิ์บัตรใหม่กับคนเก่าจะใช้ถึงเมื่อไหร่อันนี้หลายท่านนะครับสื่อใหญ่สื่อหลากสีเนี่ยยังรายงานคลาดเคลื่อนอยู่เมื่อ 2-3 วันก่อนว่าบัตรเก่าใช้ได้ถึงเดือนกันยาเพราะนั้นเดี๋ยวผมจะเอาข้อมูลจากกระทรวงการคลังเนี่ย ชี้แจงให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันรวมถึงจะแปะลิงก์ข้อมูลของกระทรวงการคลังเอาไว้ด้วยที่คอมเมนต์แรกท่านผู้ชมไปอ่านเพิ่มเติมว่า อันไหนคือข้อมูลที่เท็จจริงนะครับ การใช้สิทธิ์สวัสดิการแห่งรัฐนะครับผู้ลงทะเบียนที่ผ่านคุณสมบัติและยืนยันตัวตนเรียบร้อยเห็นไหมครับผ่านแล้วต้องยืนยันตัวตนด้วยบัตรประชาชนเรียบร้อยแล้วนะครับ จะสามารถเริ่มใช้สิทธิ์ตามโครงการได้นะครับโดยเป็นการใช้สิทธิ์ผ่านบัตรประจำตัวประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดนะครับในการนี้ก็ขอประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนที่บัตรประชาชนหมดอายุหรือบัตรประชาชนที่ไม่ใช่แบบสมาร์ทการ์ดเป็นแบบเดิมแบบตลอดชีพอะไรแบบเนี้ยนะครับหรือชำรุดเสียหายข้อมูลส่วนตัวข้อมูลที่สำคัญเนี่ย เลือนลางจางหายไปก็แนะนำให้ไปเปลี่ยนหรือว่าไปขอทำบัตรประจำตัวประชาชนใหม่นะครับให้เป็นแบบสมาร์ทการ์ดแจ้งที่อำเภอเลยว่าต้องการทำบัตรเพื่อไปลงทะเบียนบัตรสวัสดิการเพราะว่าที่ว่าการอำเภอเขาก็เป็นหน่วยรับลงทะเบียนอยู่แล้วยังไงเขาก็ต้องเข้าใจเรานะครับ แล้วก็ในส่วนของวันที่จะเริ่มในการใช้สิทธิ์สวัสดิการใหม่นะครับอันนี้กระทรวงการคลังบอกว่ารอให้กระทรวงการคลังประกาศอีกครั้งหนึ่งก็สรุปว่าวันเริ่มใช้สิทธิ์ใหม่ยังไม่ทราบ แต่ถ้าเราดูไทม์ไลน์ก็คือเห็นไหมครับประกาศผลเดือนมกราคม66ยื่นอุทธรณ์เดือนมกราคม66ก็ไม่แน่ครับอาจจะเริ่มใช้สิทธิ์กุมภาพันธ์66ก็เป็นได้ นะครับ ต่อมาครับ ทั้งนี้ผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ซึ่งใช้สิทธิ์ บัตรเดิมนะครับผู้ที่ใช้สิทธิ์ผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเดิมอยู่นะครับท่านจะสามารถใช้ได้จนถึงวันสุดท้ายก่อนที่จะเริ่มใช้สิทธิ์บัตรใหม่ผ่านบัตรประชาชน ความหมายก็คือสมมุติถ้ากระทรวงการคลังประกาศว่าบัตรใหม่เริ่มใช้สิทธิ์1 กุมภาพันธ์ 2566 บัตรเก่าก็ใช้ได้จนถึง 31 มกราคม 66 ผมยกตัวอย่างแบบนี้ หรือถ้ากระทรวงการคลังบอกว่าบัตรใหม่ เริ่มใช้ 1 มกราคม 66 บัตรเก่าก็จะใช้ได้ถึง 31 ธันวาคม 2565 แบบนี้เป็นต้นนะครับยกตัวอย่างแต่ตอนนี้กระทรวงการคลังยังไม่ได้ประกาศวันที่จะเริ่มใช้สิทธิ์บัตรใหม่เพราะฉะนั้นบัตรเก่าก็ใช้ได้ไปเรื่อยๆอย่างน้อยที่สุด ดูไทม์ไลน์เมื่อกี้ที่ผมแจ้งคือเขาไปประกาศผลบัตรใหม่เนี่ยประกาศผลการคัดกรองการลงทะเบียนใหม่เนี่ยเดือนมกราคมเพราะนั้นบัตรเก่ายังไงก็ใช้ได้ถึงธันวาคม 65 แน่ๆนะครับอันนี้หายห่วงสำหรับผู้ที่ใช้สิทธิ์บัตรเก่าอยู่นะครับถามว่าใช้ได้ก็แน่นอนสวัสดิการท่านก็ยังได้รับเหมือนเดิมนะครับ ต่อไปนะครับอีกเรื่องหนึ่งนะครับเรื่องของบัตรเก่าเนี่ยท่านผู้ชมหลายท่านสอบถามเข้ามาว่าแอดมิน แล้วสวัสดิการวันที่1เนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงไหมจะเป็น200 300เหมือนเดิมไหมสิทธิ์ ค่าโดยสาร500บาทรถทัวร์500รถไฟ500นะครับหรือรถไฟฟ้ารถเมล์500ในกรุงเทพปริมณฑลเนี่ยนะครับรวมถึงค่าก๊าซหุงต้มจะมีเปลี่ยนแปลงไหมอันนี้แอดมินบอกเลยนะครับว่าในช่วงเดือนกันยายน ก็คงจะเหมือนทุกๆปีที่ผ่านมาคือกระทรวงการคลังกรมบัญชีกลางก็จะมีการประกาศ นะครับสิทธิสวัสดิการ ของปีงบประมาณปัจจุบัน เห็นไหมครับของปีงบประมาณถัดไปคือตอนนี้เรากำลังอยู่ในช่วงของปีงบประมาณ 2565 พอถึงสิ้นเดือนกันยานะครับวันที่ 30 กันยายน 65 ก็คือสิ้นสุดปีงบประมาณ 2565 พอ 1 ตุลา 2565 ก็จะขึ้นปีงบประมาณ 2566 ท่านผู้ชมนึกออกใช่ไหมครับทีนี้ในช่วงเดือนกันยาช่วงที่เรากำลังลงทะเบียนสวัสดิการใหม่เนี่ยนะครับถ้าอันนี้แอดมินอิงจากข้อมูลเมื่อปีก่อนๆนะกระทรวงการคลังก็จะประกาศว่า สิทธิสวัสดิการของผู้รับของผู้ใช้สิทธิบัตรสวัสดิการ จะมีอะไรบ้างเงินรูดซื้อสินค้าเท่าไหร่อะไรได้เท่าไหร่ก็จะไล่เรียงไปจนถึงสิ้นเดือน นะครับเพราะนั้นเดือนกันยาเราก็จะทราบว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของสวัสดิการใหม่ไหมถ้าไม่มีก็ต้องยึดตามสวัสดิการเดิมคือเงินรูดซื้อสินค้า200 300ก็ต้องว่ากันไป นะครับเดี๋ยวค่อยไปคุยรายละเอียดกันเนาะ ต่อมานะครับ คุณสมบัติครับทิ้งท้ายทวนให้อีกรอบหนึ่งคุณสมบัติของผู้ที่จะผ่านที่ไล่อ่านมาทั้งหมดเอกสารที่จะต้องเตรียมเรื่องของครอบครัว อันนั้นไม่ได้ตัดสินว่าคุณจะผ่านเกณฑ์หรือไม่ผ่านเกณฑ์นะครับแต่ที่คุณจะได้รับสิทธิ์บัตรสวัสดิการหรือไม่นั้น อยู่ที่คุณสมบัติทั้ง8ข้อ นะครับย้ำว่าอยู่ที่คุณสมบัติทั้ง8ข้อว่าคุณจะได้รับสิทธิ์หรือไม่ได้รับสิทธิ์เพียงแต่ว่าเรื่องของ เกณฑ์ครอบครัวน่ะคุณจะต้องตอบให้มันถูกต้องว่าคุณมีหรือไม่มีครอบครัวเพื่อเข้าสู่กระบวนการคัดกรอง8คุณสมบัตินะครับถ้าตอบผิดก็จะต้องลงทะเบียนซ้ำอยู่อย่างนั้นจนกว่าจะชัดเจน ซึ่งคุณสมบัติ8ข้อนั้นก็มีอะไรบ้างนะครับไปทวนให้อีกรอบหนึ่ง 1ครับต้องมีสัญชาติไทยนะครับ2มีอายุ18ปีบริบูรณ์ขึ้นไปณวันลงทะเบียนคำว่าณวันลงทะเบียนเนี่ยท่านผู้ชมอย่าเข้าใจผิดนะครับณวันลงทะเบียนมันลงทะเบียนกี่วันครับ45วันใช่ไหม วันที่5กันยาถึง19ตุลา ถ้าสมมติว่าท่านผู้ชมมีอายุครบ18ปีบริบูรณ์ณวันที่19ตุลาคมท่านผู้ชมก็สามารถไปลงทะเบียนในวันที่19ตุลาคมได้ นึกออกใช่ไหม แต่ถ้าท่านผู้ชม แล้วถ้าท่านผู้ชมอายุ19ปีณวันลง เดี๋ยวโทษทีถ้าท่านผู้ชมอายุ18ปีบริบูรณ์ณวันที่19ตุลาคมซึ่งถือว่าเป็นวันสุดท้ายของการลงทะเบียนเนี่ย ในช่วงวันที่5กันยาไล่มาท่านผู้ชมจะไปลงทะเบียนไม่ได้นะเพราะอายุยังไม่เต็ม นะแล้วถ้าท่านผู้ชมอยู่ในสถานะที่อายุต่ำกว่า18ปีเนี่ย ถ้าพ่อแม่มีทะเบียนสมรสนะครับหรือแม่มีการใช้ชีวิตแล้วมีเราเป็นลูกเนี่ยนะครับแล้วเรายังไม่เต็ม18ปีบริบูรณ์เราก็จะจัดอยู่ในกลุ่มครอบครัว นะครับเราจะจัดอยู่ในกลุ่มครอบครัวเราจะต้องถูกเอาไปหารรายได้หารเงินฝงเงินฝากนะครับอันนี้แจ้งให้ทราบทำความเข้าใจก่อนเดี๋ยวช่วงบ่ายประมาณ 15 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับโดยประมาณนะครับแอดมินจะมีการจัดรายการสด เราจะมาคุยรายละเอียดถามสดกันตอบในรายการนะครับเพราะนั้นใครสะดวกก็เข้ามาร่วมพูดคุยกันนะครับ เรื่องของอายุ18ปีชัดเจนนะครับต่อไปครับจะต้องไม่เป็นบุคคลต่อไปนี้นะครับก็คือพระภิกษุสามเณรอันนี้ห้ามแน่นอน มีคำถามว่า ภิกษุสามเณรเนี่ยบวชแค่หน้าพรรษาจะลงทะเบียนได้หรือเปล่าอันนี้เดี๋ยวรอพรุ่งนี้นะครับวันจันทร์ถ้าแอดมินไม่ลืมเนี่ย เดี๋ยวแอดมินจะโทรศัพท์ไปสอบถามเจ้าหน้าที่ให้ว่า ถ้าบวช เฉพาะกิจบวชเฉพาะฤดูพรรษาเนี่ย สามารถลงทะเบียนบัตรสวัสดิการได้หรือเปล่าเพราะว่าทหารเกณฑ์เนี่ยอนุโลมนะครับ ทหารเกณฑ์เขายังอนุโลมให้ลงทะเบียนได้นะเพราะฉะนั้นพระภิกษุสามเณรที่บวชแค่ช่วงระยะเวลาหนึ่งนะครับไม่ได้บรรพชาอุปสมบทเป็นระยะเวลานานเนี่ย อาจจะอนุโลมหรือเปล่าอันนี้ยังไม่มีข้อมูลจากคลังเพราะนั้นก็ถือว่าเป็นผู้ที่ต้องห้ามไปก่อนคือถ้าลงไปก็คงไม่ผ่านนะครับแจ้งตามข้อมูลเบื้องต้นก่อนนะครับ รวมถึงนักบวชนักพรตของศาสนาอื่นด้วยนะครับผู้ต้องขังผู้ถูกกักกันผู้ต้องกักขังนะครับบุคคลที่อยู่ในสถานสงเคราะห์ของหน่วยงานของรัฐ ข้าราชการพนักงานราชการพนักงานลูกจ้างเจ้าหน้าที่หรือผู้ปฏิบัติงานในหน่วยงานของรัฐ ไอ้ตรงท่อนนี้นะครับถ้าหมายถึงเจ้าหน้าที่ถ้าหมายถึงพนักงานลูกจ้างที่ ลูกจ้างเหมานะครับหรือลูกจ้างรายวันที่รายได้ไม่เกินแสนเนี่ยอันนี้ทางกระทรวงการคลังยังอนุโลมนะครับให้สามารถลงทะเบียนบัตรสวัสดิการได้นะครับที่ทำงานอยู่ในหน่วยงานของรัฐนะครับ อาจจะเป็นแม่บ้านเป็นพนักงานรายวันนะครับหรือเป็นลูกจ้างเหมาแบบนี้นะครับก็ยังสามารถลงทะเบียนได้ถ้ารายได้ท่านไม่เกินแสนนะครับ ต่อไปครับบุคคลที่ต้องห้ามก็มีผู้รับบำเหน็จรายเดือนนะครับผู้รับบำนาญปกติ หรือเบี้ยหวัดจากส่วนราชการนะครับข้าราชการการเมืองสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและสมาชิกวุฒิสภา รวมถึงสสสวด้วยนะครับทั้งหมดนี้คือลงไม่ได้อยู่แล้วนะครับนี่คือบุคคลที่ ลงไม่ได้หรือถ้าลงไปก็ไม่ผ่านนะครับ ต่อไปครับเกณฑ์เรื่องของรายได้นะครับรายได้ของผู้ลงทะเบียนอันนี้หมายถึงคนที่ไม่มีครอบครัวนะครับก็คือจะต้องไม่เกิน 100,000 ต่อคนต่อปีในช่วงเวลาใดเวลาหนึ่งอันนี้กระทรวงการคลังก็แจ้งเอาไว้แล้วนะครับว่าณ ปี 64 นะครับณสิ้นปี 64 เท่านั้นก็ท่านผู้ชมก็ไปนับดูว่าตั้งแต่มกราคมถึงธันวาคม 64 มีรายได้เท่าไหร่นะครับรายได้ของท่านก็คือค่าจ้างทั้งเงินสดทั้งโอนเข้าบัญชีนะครับค่าเช่าดอกเบี้ยกำไรนะครับเงินเบี้ยผู้สูงอายุเบี้ยผู้พิการเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดรวมทั้งหมดรวมถึง เงินค่าเลี้ยงดูบิดามารดาเลี้ยงดูบุตรนะครับรวมเป็นรายได้ต่อเดือนต่อปีด้วยนะครับคูณบวกเข้าไปนะครับท่านผู้ชมสามารถกำหนดได้เองนะ แล้วก็ หากเป็นคนที่มีครอบครัวนะครับมีสามีภรรยาที่จดทะเบียนสมรสหรือมีลูกที่ต่ำกว่า18 ปีอันนี้ก็จะต้องเอามารวมกันทั้งหมดนะครับรวมสมาชิกในครอบครัวแล้วหารออกมาเนี่ย ต่อคนจะต้องไม่เกิน 100,000 บาทจึงจะผ่านเกณฑ์นะครับถ้าภรรยาไม่เกินแสน อันนี้ก็จะผ่านแต่ถ้าภรรยาเกินแสน หรือว่าสมาชิกคนใดคนหนึ่งเกินแสนนะครับเมื่อหารครอบครัวแล้วนะคนนั้นก็จะไม่ได้สิทธิ์แต่ถ้าของใครไม่เกินแสนแล้วก็รายได้ส่วนตัวก็ไม่เกินแสนอันนี้ก็จะผ่านในเรื่องของเกณฑ์รายได้นะครับก็แจ้งให้ทราบ ต่อไปครับทรัพย์สินทางการเงินอันนี้หมายถึงรวมถึงเงินฝากนะครับเงินฝากออมทรัพย์ทุกประเภททุกบัญชีนะครับ สลากพันธบัตรและก็ตราสารหนี้ภาครัฐของผู้ลงทะเบียนนะครับอันนี้ในกรณีคนที่ไม่มีครอบครัวก็คือไม่เกินแสนณเวลาใดเวลาหนึ่ง เรื่องของเงินฝากกระทรวงการคลังบอกว่าเก็บไว้เป็นความลับนะครับไม่ได้แจ้งว่าจะตรวจเช็คณวันเดือนปีไหนเพราะนั้นท่านผู้ชมลุ้นกันเอาเองนะครับตรงนี้ลุ้นกันเอาเองว่าเขาจะไปตรวจเช็คอาจจะตรวจเช็คณก่อนวันลงทะเบียนก็ได้หรือณสิ้นปี 64 ย้อนกลับไปก็ได้นะครับอันนี้ไม่มี การเปิดเผยออกมาว่าจะดูเมื่อไหร่แต่ของรายได้เนี่ยเขาบอกว่าจะดูแค่สิ้นปี 64 นะครับอันนี้แจ้งให้ทราบหากมีครอบครัวครับก็จะต้องเอาทรัพย์สินทางการเงินเนี่ยของสมาชิกในครอบครัวทั้งหมดเลยสามีภรรยาลูกที่ต่ำกว่า 18 ปีรวมกันแล้วหารจำนวนสมาชิกนะครับเมื่อหารออกมาแล้วต่อคนก็ไม่เกิน 100,000 เหมือนกันนะครับจึงจะผ่านเกณฑ์ข้อทรัพย์สินทางการเงินนะครับ ใครไม่มีเงินฝากก็ตัดทิ้งไปไม่ต้องไปคิดให้ปวดหัว ต่อไปเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ อสังหาริมทรัพย์เนี่ยเราจะต้องไม่มีกรรมสิทธิ์ไม่ได้เป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ในอสังหาริมทรัพย์นั้นหรือถ้ามี นะครับหรือถ้ามีณเวลาใดเวลาหนึ่งอันนี้เนี่ยกระทรวงการคลังก็ยังไม่ได้ชี้แจงออกมาชัดเจนนะครับว่า ทรัพย์สินทางอสังหาริมทรัพย์เนี่ยจะกำหนดณวันเดือนปีไหน นะครับเดี๋ยวเขาจะไปตรวจกับทางกรมที่ดินทางอะไรเองเพราะว่าทุกวันนี้ฐานข้อมูลมันสามารถลิงก์ถึงกันได้ นะครับก็จะมีรายละเอียดทั้งคนที่ไม่มีครอบครัวและคนที่มีครอบครัวดังต่อไปนี้นะครับ อันดับแรกนะครับเรื่องของบ้าน เอาบ้านก่อนเอาคนที่ไม่มีครอบครัวก่อนคนที่ไม่มีครอบครัวนะครับบ้าน พร้อมที่ดินเนี่ยนะครับมีได้ไม่เกิน25ตารางวานะครับบ้านเดี่ยวทาวน์เฮาส์ห้องแถวตึกแถวมีได้ไม่เกิน25ตารางวาห้องชุดคอนโดนะครับมีได้ไม่เกิน35ตารางเมตรนะครับนี่คือ ตัวที่อยู่อาศัย นะครับส่วน ที่เป็นเรื่องของที่ดินนะครับ ก็จะมีได้ไม่เกิน1ไร่ในกรณีที่ไม่ได้ทำการเกษตร นะครับแต่ถ้าเกิดทำการเกษตร คำว่าทำการเกษตรไม่ว่าจะเกษตรปลูกพืชหรือเกษตรเลี้ยงสัตว์ท่านจะต้องขึ้นทะเบียนกับกรมส่งเสริมการเกษตรนะครับท่านต้องมีสมุดเล่มเขียว ถ้าท่านแค่ไปปลูกกล้วยนะเหมือนที่เป็นประเด็นกันอยู่เนี่ยไปปลูกกล้วยแต่ไม่ได้ขึ้นทะเบียนเป็นเกษตรอันนั้นก็ถือว่าท่านไม่ได้ทำการเกษตรนะครับท่านจะต้องขึ้นทะเบียนกับกรมส่งเสริมการเกษตรด้วย นะครับ ซึ่งทำการเกษตรนั้นก็อนุโลมให้มีได้เยอะหน่อยนะครับมีได้ไม่เกิน10ไร่แล้วทั้งหมดเนี่ยทั้งบ้านพร้อมที่ดินทั้งอะไรเนี่ยนะครับตัวที่ดินรวมที่ดินด้วยนะครับคนโสดถ้าทำเกษตร ไม่เกิน10ไร่ถ้าไม่ได้ทำเกษตร มีได้ไม่เกิน1ไร่นะครับ ต่อมาครับในกรณีของคนที่มีครอบครัวบ้างคนที่มีครอบครัวก็เหมือนเดิมครับ บ้านเดี่ยวทาวน์เฮาส์ห้องแถวตึกแถวไม่ว่าคุณจะมีชื่อร่วมกับคนอื่นมีคนอื่นมีชื่อร่วมเป็นเจ้าของอยู่ด้วยหรือไม่ก็ตามอันนี้ก็มีได้ไม่เกิน25ตารางวาสำหรับตัวบ้าน พร้อมที่ดินนะครับส่วนห้องส่วนอาคาร ห้องชุดนะครับคอนโดก็มีได้ไม่เกิน35ตารางเมตรนะครับไม่ว่าจะมีผู้อื่นมีชื่อร่วมกับผู้อื่นหรือว่าผู้อื่นมีชื่อเป็นเจ้าของร่วมอยู่ด้วยหรือไม่ก็ตามนะครับ ต่อไปนะครับเรื่องของที่ดินก็อันนี้คูณให้นะครับเรื่องของที่ดินคูณให้ ถ้าคนที่มีครอบครัวนะครับภายในครอบครัวของท่านสามีภรรยาหรือลูกที่ต่ำกว่า18ปี นะครับถ้าเกิดว่ามีที่ดินนะครับ1แปลงแล้ว ไม่ได้ทำการเกษตร ถ้าไม่ได้ทำการเกษตรเนี่ยมีได้ไม่เกิน2ไร่นะครับคูณ2เข้ามามีได้ไม่เกิน2ไร่แต่ถ้าทำการเกษตรก็เหมือนเดิมครับทำการเกษตรความหมายก็คือว่าที่ดินแปลงนั้นนะครับจะต้อง มีการขึ้นทะเบียนกับกรมส่งเสริมการเกษตรนะครับมีสมุดเล่มเขียวแต่ใครก็ได้ครับ ภรรยาไปขึ้นทะเบียนสามีไปขึ้นทะเบียนหรือลูกไปขึ้นทะเบียนก็ได้ก็ถือว่าที่ดินนั้นมีได้ไม่เกิน20ไร่นะครับคูณ2เข้ามานะครับ ดีๆนะครับคนที่ไม่มีครอบครัว คนที่ไม่มีครอบครัวนะครับ บ้าน รวมถึงที่ดินด้วยทั้งหมดเนี่ยอยู่ในแปลงเดียวกันหรือว่าอยู่หลายแปลงก็ตามนะครับถ้าไม่ได้ทำเกษตรคนที่ไม่มีครอบครัวไม่เกิน1ไร่ ถ้าทำการเกษตรมีการขึ้นทะเบียนกับกรมส่งเสริมการเกษตรมีได้ไม่เกิน10ไร่คนที่มีครอบครัว นะครับคนที่มีครอบครัว ถ้าไม่ได้ทำการเกษตรมีได้ไม่เกิน2ไร่ ถ้าทำการเกษตรมีการขึ้นทะเบียนกับกรมส่งเสริมการเกษตรใครก็ได้นะครับพ่อแม่หรือลูกที่ต่ำกว่า18ปีก็มีได้ไม่เกิน20ไร่ นะครับอันนี้คือเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ ต่อไปครับข้อ7คุณสมบัติข้อที่7ครับผู้ลงทะเบียนจะต้องไม่มีบัตรเครดิตณเวลาใดเวลาหนึ่งอันนี้ก็น่าจะชัดเจนว่าณวันลงทะเบียนนะครับณวันลงทะเบียนเนี่ยผู้ ลงทะเบียนจะต้องไม่มีบัตรเครดิตใครไม่มีบัตรเครดิตอันนี้ก็ต้องทำใจนะครับว่าคุณสมบัติตรงนี้ไม่ผ่าน นะครับแต่กระทรวงการคลังก็เปิดเผยแล้วนะครับว่าจะมีการคัดกรองคุณสมบัติทุกปี เพราะนั้นปีนี้ท่าน บัตรเครดิตท่านยังใช้อยู่แต่ปีหน้าท่านเคลียร์บัตรเครดิตจบแล้วมีการเปิดลงทะเบียนใหม่คัดกรองใหม่ท่านก็อาจจะสามารถลงได้ในปีถัดไปแบบนี้เป็นต้นนะครับ แต่ผมว่านะถ้าเราเลือกได้เราก็ไม่อยากจัดอยู่ในกลุ่มผู้มีรายได้น้อยถูกไหมครับเราก็อยากจะมีอาชีพมีรายได้มากขึ้นแล้วเราก็ไม่ต้องมาพึ่งพารัฐสวัสดิการตรงนี้ก็ให้คนที่เขา ลำบากจริงๆไปนะครับ ต่อไปนะครับผู้ลงทะเบียนนะครับจะต้องไม่มีวงเงินกู้นะครับหรือถ้ามี ก็จะต้องไม่เกินตามที่กำหนดนะครับวงเงินกู้ซื้อบ้านที่อยู่อาศัยนะครับมีได้ไม่เกิน 1,500,000 บาทวงเงินกู้ซื้อรถ นี่ อย่างเงี้ยนะครับยังผ่อนไม่หมดเนี่ยอย่างเงี้ย เพราะว่าเอาเงินไปโปะค่าท่อก่อนนะครับปวดตับเหลือเกิน วงเงินกู้ซื้อ ยานพาหนะนะครับกระทรวงการคลังใช้คำว่าวงเงินกู้สำหรับซื้อยานพาหนะเพราะนั้นก็ไม่ใช่แค่รถยนต์อย่างเดียวนะครับบางท่านอาจจะไปผ่อนมอเตอร์ไซค์อยู่ผ่อนบิ๊กไบค์อยู่นะครับอันนี้วงเงินกู้ซื้อยานพาหนะเนี่ยนะครับไม่เกิน1 ล้านบาทนะครับอันนี้ก็ถือว่าผ่าน แล้วก็ในวันที่16สิงหาคมนี้นะครับกระทรวงการคลังจะมีการลงนามร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ย47หน่วยงาน นะครับในการรับลงทะเบียนตรวจสอบคุณสมบัตินะครับ ก็จะมีการลงนามบันทึกความเข้าใจ ด้วยความร่วมมือกันในโครงการสวัสดิการแห่งรัฐนะครับเพื่อประสานความร่วมมือกันก็เดี๋ยวรอติดตามนะครับ มีเบอร์โทรนะครับสำนักงานปลัดกระทรวงการคลังเดี๋ยวพรุ่งนี้แอดมินอาจจะโทรศัพท์ไปสอบถามเรื่องของพระภิกษุสามเณรเหมือนกันนะครับเบอร์โทร 0948589794 นะครับอันนี้ในวันเวลาราชการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังนะครับ 022739020 นะครับต่อ 3512 3509 35 3697นะครับหรือโทร 0858427102 นะครับเพียบเลยนะครับมีเบอร์โทรเพียบเลย ในวันและเวลาราชการเหมือนกันเดี๋ยวพรุ่งนี้วันจันทร์คงจะได้มา ตามหาข้อมูลในรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเพิ่มเติมจากสำนักงานปลัดกระทรวงการคลังและสำนักงานเศรษฐกิจการคลังในฐานะแม่งานนะครับหรือถ้ามีเบอร์ของคลังจังหวัดเราก็คงจะได้เอามาพูดคุยกันนะครับเอาละครับฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมข้อมูลข่าวสารจาก Anews Time อย่าลืมนะครับเวลา 15 นาฬิกาโดยประมาณของวันนี้วันอาทิตย์ที่ 14 สิงหาคม นะครับเดี๋ยวแอดมินจะ มาจัดรายการสดพูดคุยเรื่องของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับใครสงสัยอะไรก็มาร่วมสอบถามพูดคุยกันนะครับจะตอบได้ให้มากที่สุดเท่าที่มีข้อมูลอยู่ตอนนี้อะไรที่ยังตอบไม่ได้ชัดเจนก็ขอติดเป็นการบ้านและเดี๋ยวไปตามเรื่องให้อีกทีหนึ่งพบกันใหม่ครับช่วงบ่ายวันนี้กับรายการสด เรื่องบัตรสวัสดิการแห่งรัฐปี 2565 สวัสดีครับ